เลาะตลาดเลาะตลาด ตลาดไปค้าขายปลาทู ขายปิ้ง นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ เลาะตลาดตลาด ตลาดบ้านค่อย เค็มไหม
10 บาทนะครับหมูหยองหวานนะครับ เลือกได้นะครับ10 บาท
กินไหม
ตัวเล็ก5 ชิ้น20
ฮะ
ไหนก็ได้นะครับเลือกเลย
โอ้เพลงมาแล้วพี่น้อง <laughs> จ้ะ ไป เอาอะไรไก่ทอดไหม
ข้าวเย็นไง
จ้ะไก่ทอด เอาเบียร์
สวัสดีค่ะ
อาบุโจ้เลยอาบุจัดเครื่องไหน แต่เยอะเลาะถ่ายคลิปเลยเหรอ ไม่ค่อยหืมอยู่ ไม่เส้นกันเลยจะนอนไหน ไม่เป๊ะไล่เยอะฮะ
ว่าไล่ละว่าละ
ฮะ
ไล่เพื่อบ้านที่กับ20ที่
เออ
ซ้ำลูก
ลื่นนะ
ไล่บ้านที่ดีกว่าใช่ไหม
เนาะ ให้อาศัยดูอยู่เนาะอาศัยตาดูอยู่เนาะ ฮะ
เช่นคือกันง่าย ไม่ประ
ฮะ <laughs> อยู่เนาะอิ่มอยู่เนาะ นี่ เอาตัวไหนลูกยิบ
หยิบเลยลูกหยิบเลย
อ่ะน่องอันเท่าไหร่ไอ้
น่อง20 บาทครับ
น่อง20 บาท
น่อง20ปีก20ครับผม
เอาน่อง20ปีก20
หยิบเลยเท่าไหร่เท่าไหร่หยิบเลย
ใส่แตงโม หาแตงโม เอาสองอันเลยเอาเผื่อพี่ด้วยหยิบไปเลย ครับ อ่ะ เออปากฉีกแล้วหน้าหนาวเนาะปากนกกระจอกไป เดิน ไม่มีอะไรเลยนี่ ซื้อผลไม้ไปให้เปาะไหม นี่แอปเปิลมาให้ปู่นี่ ตันแอปเปิลนี่ เอาแอปเปิลกับไอ้นี่ถุงละ50บ่ นี่ เอา2ถุงเลยไปแบ่งเฉลี่ยกัน นี่อะไรนี่ทับทิมบ่
ทีมเรียนนี่สาลี่ครับ
นี่สาลี่ดีกว่าอ่ะ อ่ะไอ ไป ขอบคุณครับ ไป ตลาดวันศุกร์เนาะก็ประมาณนี้แหละนะมันไม่ได้หลายนะพี่น้องเป็นตลาดเล็กๆน้อยๆตลาด ที่แบบว่า เหมือนชาวบ้านเอาของมาขายกันเอง มีผักมียัง ไป อ้อมมาทางนี้ นะ อันนี้ยังอีกทางนี้ ปลาหมึก ใส่ ปลาหมึกนี่ ปลาหมึกหอย มือแล้ว แก นี่คืออะไรเคฟ อันนี้ กินไหมนี่ โอ้โห กินอีกเหรอ เอา20 บาทจ้า อ่ะ ตัง อ่ะ20ไป ซื้อ
เจอกันจ่ายเงิน
เผื่อพี่แหนมด้วย40เลยเอา เผื่อพี่แหนมด้วย
การจ่ายตลาดครั้งแรกของนายตันนะครับ
ครับผมตาลจะซื้อเป็นไหมครับ
เขาจะจ่ายถูกไหมครับ
เราจะจ่ายเป็นไหมครับ รอนะครับทำสดๆฮ้อนๆเลย อะไรจากบาท อันละ5 บาทโอเคเอา40ขาวแดงดำได้เบิด รวมไปเลย เชฟทาโร่ นี่ ลูกค้ากับแม่ค้านี่ เป็นไง หิวอีกแล้วนี่สายตานี่หิวขนาดนั้น <laughs> สายตาจ้องหิว ฮะ เหมือนเดิมโอ้ขาประจำเพียบเลยเหมือนเดิม ฮะ ซื้อของกันนะครับ
ไอ้ตันจ้องขนาดเลยสงสัยจะหิวมาก
ให้เจ้าอ้วนซื้อขนมนะครับ เรารอดูไกลๆนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วเริ่มหนาวแล้ว อากาศเริ่มเย็นหนาวแล้วนะครับ โอ้แท็กซี่ก็มา เฮ้ยแท็กซี่ก็มา แท็กซี่แถวนี้ก็มีเนาะ
นี่เรายังขับผ่านหน้าบ้านเราประจำ การจ่ายตลาดครั้งแรกของนายตันเชื่อไหมช่างเป็นเรื่องน่าลำบาก
พระอาทิตย์จะตก ไข่เป็ด หน่วยจักบาทไข่เป็ด
ตามนี่ โอ้ยคือขนาดข่อย
เดี๋ยวเอาไข่เป็ดก่อนจะเอาบักตัว มันแบ่งร้อย ท่อนอยู่บ่ นั่นแหละมาคัน เสร็จแล้วบ่ เอามาไข่เป็ด
เอาไหมคะ
เป็ดผู้หรือเป็ดแม่นี่
เป็ดผูมั้งไข่
เป็ดผู้แล้วมันมีไข่เป็ดแม่สิมีไข่บ่ นี่เด้65 บาทบ่นี่จักหน่วยนี่ โอเคเอามา
ลืมมาถุงหันมาฉันก็เลย
บ่ก็เลยต้องห่อไม้แม่นบ่อันนั้นไว้โชว์แม่นบ่ โอเคจ้า เป็นแนวใดลูกเต้าสบายดี
สบายดี
โอเคสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ได้เงินเกษตรกรกันเด้อจะให้ไป
เออ <laughs> งานบ่ บ่ว่ากันคะแนนได้
เล็กมัน
วาย ขึ้นค่าขนาดได้ เฮ็ดเฮือนยามนี่มันกระแพงตอนเราต้องเฮ็ดยามฝนซื้อไว้ยามฝนเหล็กมันตก ราคา มีทอนไหมเอ่ย อู้เสียงเพลงเข้ากันได้สนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียว
ค่ะ
ครับเอา รับปากไปแล้วว่าจะซื้อทั่วก็ซื้อทั่ว เท่าใดเหรอ
5 บาทจ้า
เอามา
เพราะว่าปอต้องเบะบักเคมังเปียว มีอยู่มังเล่นใหม่นี่แม่ให้ซื้อๆล่ะ
มี
มีก็เอาบ่ให้ซื้อ
อ๋อเอาขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ บ่อยากให้มันเบิด
โอ้
ก็บ่อยากเอามือ
ยานี่พ่อให้มันบอกขายของมวนมันบอก
คนเว้าบ่ฮู้
แต่ว่าขายของบ่ดีเราให้มันว่าขายของบ่ดี เอาค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยคุณนะ พี่น้องเอ้า จัดตลาด ฮะ ถือไหม ฮะ ไป โอเคไปเอาไปถือ เดินอ้อมไหม มันอ้อมไหมนี่อ้อมมาดูทางนี้ไหมนี่ ตลาดมันก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวอ้อมดู ของบ้านๆเนาะตลาดบ้านๆเฮ้าพี่น้อง ตลาดบ้านๆนะฮะ ของมาก็ผักเองปลูกเองปลูกหยังนั่นแหละพวกนี้แหละ นี่แหง ข้าวปุ้น ปะ แคส โอ้ร้านนี้วัยรุ่นลายเว้ย ถูกใจวัยรุ่นเลยทีเดียวเชียว